สวัสดีครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมลาวพัฒนางวดวันจันทร์นะครับห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าลุ้นชุดนี้กันคุณผู้ชม ลุ้นชุดแปดชุดสองตัวบนนะครับ ผมทำสูตรขึ้นมาใหม่ อ่าเมื่อวันจันทร์นั้นผมลอง ผมก็ได้อยู่นะ <laughs> ได้ที่ผมโพสต์ไปนั่นแหละได้ห้าบาทนะครับอ่าผมลองสูตรดูเฉยๆผมทำสักประมาณ ช่วงค่ำๆนะครับก็เลยไปทดลองดู สำหรับหลักสิบ ผมเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับที่ผมโพสต์ไปกับชุดนี้น่าจะแตกต่างกันแต่ก็ไม่แตกต่างเยอะนะครับ ผมจะ ว่ากันชุดนี้ก็แล้วกันนะ หลักสิบอันนี้คือหลักสิบนะครับเจ็ดกับแปดส่วนหลักหน่วยก็สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ จับคู่ชุดมันจะมีอยู่แปดชุดนะเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แปด ห้า แปด หกและแปด เจ็ด หลักสิบ แล้วก็มันมีสูตรตัดอยู่สองสูตรนะครับคุณผู้ชมผมทำสูตรตัดใน ในชุดนี้มาสองสูตร ส่วน ส่วนสูตรอื่นๆนั้นผมก็โละทิ้งนะครับนะ มันที่ผมทำในในก่อนหน้านี้นะมันค่อนข้างที่จะ บางงวดก็เข้าบนบางงวดก็เข้าล่างนะครับผมก็ว่ามันจับจุดจับทิศทางยากสักนิดหนึ่งนะ หลัก เลขเด่นผมมีอยู่สองสูตรก็คือสูตรนี้นะครับงวดนี้จะเป็นหกกับแปดใช้หลักพันสองครั้งหน่วยบน ใช้หลักพันหน่วยบนสองครั้งแล้วก็บวกสอง ที่จะเอามาตัดนะ งวดที่แล้วมันเข้าที่เลขห้า หก สี่นะครับ เจ็ด ห้า สี่ แปด สอง สี่มีงวดนี้นะครับงวดนี้ที่มันมันไปล่างนะแล้วก็หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่งแล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือสูตรนี้ หลักหมื่นกับหลักพัน วันนี้จะเป็นห้ากับแปดนะครับงวดที่แล้วเป็นห้ากับแปดเข้าที่เลขห้า หก สี่เข้าที่เลขหก เจ็ด ห้าเข้าที่เลขห้า อ่าสี่ แปดเข้าที่เลขแปดนะครับแล้วก็สอง สี่เข้าที่เลขสี่ สี่ สามเข้าที่เลขสี่แล้วก็หนึ่ง เจ็ดเข้าที่เลขหนึ่ง ว่ากันบนอย่างเดียวนะแล้วก็ว่ากันแบบชุดตรงๆเลย หลักสิบก็คือชุดนี้ผมตัดจากสามตัวมาเป็นสองตัวนะ ถ้าสองตัวนี้มันจะเดินอยู่ประมาณหกงวดนะครับตั้งแต่งวดแรกที่ออกสี่ สามงวดที่แล้วได้ศูนย์กับหนึ่ง ผมตัดแถวที่สามออกจริงมันต้องเป็นศูนย์ หนึ่ง สองแต่ว่าผมตัดออกนะครับแต่ถ้าเอาสามตัวมันจะ มันจะมีเข้างวดที่ออกหนึ่ง เจ็ดด้วยนะครับแต่ว่าผมตัดเป็นสองตัววัดใจเจ็ดกับแปดสำหรับหลักสิบนะ วิธีคำนวณก็ตามนี้หลักสิบบนสี่ครั้งหน่วยบนแล้วก็บวกสอง ตามนี้นะครับ งวดหกสี่เข้าที่เลขหก เจ็ดห้านะครับสี่แปด สองสี่แล้วก็ สี่สาม ส่วนหลักหน่วยนั้นผมใช้สูตรนี้ เป็นสูตรสี่ตัวนะครับผมเห็นว่ามันเดินดีนะ เดินอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดนะครับ ใช้หลักหมื่นสี่ครั้งบวกหลักสิบบน หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งนะครับ เอาเลขหนึ่งมาตั้งสี่ครั้งแล้วก็หลัก หลักสิบบน สิบบนก็เป็นศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ด มันเดินบนมาตลอดนะมาลุ้นกันงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ตัดแล้วมันจะมีที่ไม่โดนตัดอยู่สี่ชุด ผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ขอฝากคำเตือนสักนิดนึงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลืมเดี๋ยว YouTube เขาจะ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับสนับสนุนเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น อลองเอาเลขเด่นสองสูตรนี้ตัดดูนะครับ งวดที่สูตรที่ได้หมื่นกับสูตรที่ใช้หมื่นกับพันเนี่ย แต่ว่าผมก็จะเอาไปหมดนะ ผมมีดึง ชุด ชุดเน้นให้อยู่ หลักๆคือสองชุดนะ ห้ากับแปดนะครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้า บวกเพิ่มอีกสามก็จะเป็นแปด เท่าห้ากับแปดตัดมันก็ ตัดเจ็ด สี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดนี้ออก อ่าสูตรนี้จะเป็นหกกับแปดนะครับ พันหน่วยบนสองครั้ง หลักพัน หลักพันคือสี่นะครับ หน่วยบนคือศูนย์อ่าคือห้าเอา ห้านี่สองครั้งเป็นสิบแล้วก็ บวกกับสี่ก็เป็นสี่แล้วก็มาบวกเพิ่มอีกสอง บวกเพิ่มอีกสองนะครับก็จะเป็นหก หกบวกเพิ่มอีกสองก็จะเป็นแปด หกแปด มันก็จะมีแค่แค่นี้แหละ เพราะว่าสูตร สูตรสี่ตัวพวกนี้ที่มันเข้ามันก็ชนกับ ชนกับสูตรหลักสิบ สูตรสี่ตัวนี้นะครับชนกับเจ็ดกับแปดเนี่ยชนเจ็ดแปด หมื่นร้อยบวกสี่ แต่ว่ามันก็มีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะครับนะ <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือสูตรสี่ตัวสูตรเนี้ย ที่ผมใช้ที่ผมทำไว้หลายงวดอะที่ผมใช้งวดที่แล้วก็ใช้อยู่แต่ว่าสูตรคู่ชุดมันไม่มาให้นะครับที่ผมทำให้นะ หลักแสนหลักร้อยบวกสองวันนี้เก้าหนึ่งสามห้านะ มันจะมีที่ไม่เข้าก็คืองวดเนี้ย นะครับมันมาเลขล่างนะ เก้าหนึ่งสามห้าถ้าตัดมันก็ มันก็จะประมาณเนี้ย แล้วอย่างสูตรนี้ก็เหมือนกัน สูตรนี้ก็ใช้หลักแสนตั้งนะครับหลักแสนงวดที่แล้วก็คือเก้า ก็บวกอย่างละสองแต้มเก้าหนึ่งสามห้างวดที่แล้วเข้าที่เลขศูนย์หกสี่ เจ็ดห้า ก็มีงวดที่ออกสี่แปดนี่แหละที่ที่เหมือนกันกับสูตรเมื่อสักครู่เนี้ย ที่ไปสองตัวล่าง นอกนั้นก็ผมลองไล่ดูก็เข้าที่ ก็มาที่เลขบนนะ มาที่เลขบนอยู่ มันก็มีตัวเนี้ยที่ไม่โดนตัด ถ้าว่ากันสูตร สูตรสี่สูตรนะครับ ถ้าว่ากันสี่สูตรนี่มันมีแปดห้า แต่ว่าผมดึงตัวเด่นตัวเน้นให้อยู่ประมาณ สามชุดนะครับ สามชุด ผมให้เลขเด่นเนี่ย หกกับแปดนะ หกกับแปด ส่วน ตัวเน้นจะมีแปดห้า แปดหกแล้วก็แปดเจ็ดตัวรองก็จะประมาณนี้นะครับในชุดนั้นแหละนะผมดึงตัวเน้นให้มีแปดห้ากับแปดหกที่ ที่น่ามองที่สุดนะ หลักร้อยผมลองวางเลขสามดูนะครับ สามแปดห้า สามแปดหก ถ้าว่าเลขเด่นเนี่ยหกกับแปดเนี่ยจริงๆแล้วผมชอบหกแต่ว่าถ้าดูทิศทางเนี่ย <laughs> ลองดูทิศทางสองสูตรเนี่ยมันมันเป็นแปดนะ เพราะสองสูตรเนี่ย มันจะชนที่เลขแปด งวดที่แล้วก็ชนที่เลขห้านะครับ งวดออกหกสี่ก็ชน อ่าเจ็ดห้านี่ก็ชนที่เลข เลขห้ามีงวดนี้สองสูตรไม่ชน อันนี้ก็ชนที่เลขสี่ออกสองสี่นะ จริงๆอันนี้ก็ชนที่เลขหกอยู่นะที่หมาล่างนะครับ หนึ่งเจ็ดก็ชนที่เลขหนึ่ง อ่ะว่ากันตามนี้ก็แล้วกันมาลุ้นกันว่าสูตรมันจะเป็นยังไงนะครับผม สูตรที่ผมโพสต์ให้เมื่อวานเนี้ยกับชุดนี้มันมันก็มีใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาไว้ให้ ให้ดูด้วยสินะ <laughs> ว่ามีตัวไหนบ้าง เอาเป็นว่าลุ้นชุดนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ลุ้นแปดชุดนี้นะสองตัวบนตรงๆ แปดนะครับหกกับแปดผมเลือกแปดก็แล้วกันนะ นะเปิดหัววันจันทร์จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าหกกับแปดนี่ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะว่าตัวเด่นยังไงก็น่าจะติดสักตัวหนึ่งอะ หกกับแปดเนี่ย อ่ะพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งลุ้นกันนะครับผมนะ ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม